ผมเคยไปช่วยงานวัดอยู่ช่วงหนึ่งครับ ปกติก็กวาดลานวัด ถูศาลา ทำความสะอาดทั่วไป แต่วันนั้นหลวงพี่ให้ผมไปช่วยจัดของในห้องเก็บของหลังวัด ห้องนั้นนานๆทีถึงจะเปิดเข้าไปทีหนึ่ง เพราะข้างในมันรกมาก แถมยังอับๆ ชื้นๆ น่ากลัว พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นอับก็ตีหน้าเลยครับ ผมเริ่มจัดพวกของเก่าๆ พวกบาตรพระแตกๆ รูปปั้นที่หักๆ พอจัดไปเรื่อยๆ สายตาผมก็ไปสะดุดกับผ้าขาวห่ออะไรบางอย่าง วางอยู่มุมห้อง ผมค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ๆ ด้วยความสงสัย พอแกะผ้าขาวออกเท่านั้นแหละ ผมแทบช็อก ข้างในเป็นรูปปั้นเด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆ หน้าตาซีดเซียวเหมือนคนตาย ผมรีบห่อผ้ากลับเหมือนเดิม ตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้ว แต่พอหันหลังกลับเท่านั้นแหละครับ ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ หนูอยู่ตรงนี้ ผมขนลุกซู่ รีบวิ่งออกจากห้องแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ห้องเก็บของหลังวัดอีกเลยครับ ใครที่เคยไปวัดเก่าๆ ลองสังเกตห้องเก็บของดูนะครับ บางทีอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คุณคิดก็ได้